สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับ มาเยี่ยมโปรเจกต์ฟาร์มนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาแรมเดือนนะครับ เพราะว่ามัวแต่ไปทำงานนอกพื้นที่นะครับ มาด้วยชุดร่มเลยนะครับ เพราะว่าอากาศแดดร้อนมากเลยนะครับ ผมจะพาทุกคนไปชมกันนะครับ ว่าความคืบหน้าเป็นยังไง ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ได้ทำการต่อโซลาร์เซลล์เด้อ โซลาร์เซลล์ <laughs> ไม่ใช่ต่อโซลาร์เซลล์ ต่อน้ำนะครับ น้ำบาดาลเพื่อที่จะให้มันนะครับ ทำให้น้ำตรงนี้มันใสนะครับ พวกเราได้ทำการปลูกกล้วยนะครับ กล้วยหอมทองปทุม อันนี้เป็นซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะมีต้นไม้ที่เพื่อนๆส่งมาให้ปลูกเยอะแยะมากมายนะครับ ชุดแรกเลยก็คือต้นมะนาวนะครับ ที่อาจารย์โน้ตนะครับ จากจังหวัดตราดนะครับ ส่งให้มาปลูกนะครับ ผมก็จะเขียนป้ายติดไว้นะครับ ที่นู่น แล้วก็ตามๆมาตอนนี้ก็อาจารย์มังนะครับ จากยี่งอก็ส่งมาให้นะครับ เป็นต้น ต้นอะไรนะ <laughs> ต้นมูซังคิงนะครับ ก็เดี๋ยวจะปลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาดูเป็นมุมกว้างแล้วกันครับ ให้เห็นภาพ โอเคครับ ก็ไม่ได้มานานครับ ฝนตกนะครับ สิ่งที่จะได้เห็นวันนี้ก็จะเป็นนะครับ เรื่องของนะครับ ดินนะครับ สัตว์เซาะไม่ใช่นะครับ ก็จะได้เห็นต้นไม้นะครับ ที่เพิ่งเติบโตนะครับ ต้นหญ้าต่างๆ เอามาดูสระนะครับ เนี่ยสระอโนดาต <laughs> นี่สระน้ำเพื่อสาธารณูปโภคนะครับ สวยไหมครับทุกคนนะครับ ถ่ายรูปให้ดูนะครับ ปิ๊กนะครับ ตอนนี้ก็มีต้นกล้วยนะครับ เองกล้วยเป็นกล้วยธรรมชาติ หรือกล้วยที่บ้านก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเองนะครับ ที่เอามาทิ่มๆไว้ มันก็เริ่มแตกลูกออกแล้วนะครับ ปุ๋ยใส่นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีหญ้านะครับ ทั้งหญ้าแฝก ทั้งหญ้าเนเปีย ทั้งต้นตะไคร้นะครับ ก็ปลูกนะครับหมดเลย ปลาเนี่ยก็ปล่อยไปแล้ว 3,500 ตัวเท่าที่นะครับจำความได้นะครับ ก็มีต้นผักบุ้ง ผักบุ้งก็ไปเก็บมาจากนะครับที่นู่นนะครับ ของชลประทานที่เขาปล่อยตามคลองนะครับ ถอดถอนมาแล้วก็มาโยนไว้นะครับ ที่เขามาทิ้งแล้ว มันก็เริ่มนะครับผลิดอกออกผลมียอดให้กับปลากินนะครับ เพราะนี่เลี้ยงปลาที่มันกินผักนะครับ ทางนี้ก็เป็นต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวที่เดี๋ยวจะทำที่ทางเดินเพื่อความบันเทิงนะครับ ให้ขึ้นไกลๆนู่นจะเป็นบ้านพักนะครับ ที่ให้คนสวนนะครับ ให้ตำบลคนอีสานนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจตอนกลางคืนครับ นอนเฝ้าสวนกันนะครับ แล้วก็มีทีมงานนะครับมาช่วยกันนะครับ สังเกตดูว่าน้ำนะครับ น้ำทางนี้จะเป็นสีฟ้าใสนะครับ น้ำทางนี้จะเป็นสีนมขุ่นนะครับ ทางนี้ก็เป็นการปล่อยนะครับ ปลาพันธุ์ปลาต่างๆ ลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักนะครับ ให้มันหากินเอง เดี๋ยวมันก็จะโตเองนะครับ <laughs> คอนเซปต์คือหากินตัวใครตัวมันนะครับ เมื่อเจ้าของหิวก็มาหากินเหมือนกัน โอเคนะครับ อ่ะนะครับ เดินไปดูทางโน้นต่อ ต้นเหล่านี้นะครับก็เยเปนะครับ เยเปกับตามนก็มาปลูกต้นพริก วอเตอร์เครสอะไรไว้นะครับ รอบๆนะครับ ก็อยากปลูกอะไรก็ปลูกได้เลยนะครับ ตายายนะครับ ก็นะครับตายายมีความสุขนะครับในการมาทำ นะครับสิ่งที่ตัวเองชอบคือนะครับเกษตรนั่นเอง นะครับก็ได้ปลูกได้ทำในสิ่งที่ชอบ นะครับน้ำก็ใสสะอาดเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะอาบได้นะ ไปดูกันโซลาร์เซลล์วงจรปิดก็รอบนะครับทุ่งนานะครับก็รอบออฟฟิศของเรานะครับก็ถือว่าเป็นออฟฟิศหนึ่งแล้วกันนะครับให้เห็นภาพ คือเราจะทำออฟฟิศกลางทุ่งนาครับตรงนี้อาจจะเป็นนะครับจุดที่จะทำ สะพานนะครับเป็นรูปเหมือนกับอะไรนะ ยินหยางนะครับเข้าไปโค้งเหมือนกับมาลดีฟเข้าไปข้างในนะครับโอ้โหจินตนาการเพียบเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนั้นนั่นแหละนะครับคิดอะไรได้ก็คิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวความคิดมันจะเกิด นะครับสิ่งที่เราลงมือทำนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับถ้าทำได้ นะ ตอนนี้ก็นะครับน้ำก็ปริ่มๆขึ้นมาแล้วมีปลาว่ายน้ำขึ้นมากินอาหารกินผักข้างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีต้นกล้วย นะครับค่อยๆแซมเข้าไปนะครับ ดินก็ค่อยๆหายนะครับไม่หายถล่ม <laughs> ไม่ใช่ค่อยหาย แล้วก็หยุดถล่มบ้างแล้วนะครับ อันนี้เดินรอบสระกันนะครับทุกคน สวยๆนะครับอ่ะไปดูนะครับ เราจะพาไปดูถึงตรงนี้แล้วกัน อ่ะสระตรงนี้นะครับ สระคลองไส้ไก่เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่ทางนี้กับทางนู้นนะครับสีอาจจะเริ่มแตกต่างกันแล้วทางนี้จะเริ่มใสแล้วนะเห็นไหม สีจะเริ่มใสแล้วทางนู้นขุ่นเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เอาน้ำที่เป็นนะครับน้ำข้างบนไปใส่ให้เขานะครับมันเป็นแค่น้ำที่ไหลมาจาก การฝนตกและกัดเซาะ ดินลงไปมันก็เลยขุ่นๆนะครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสวยงามของธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้เอาโดรนมาบินนะครับโดรนส่งซ่อมไปแล้ว2 เดือนนะครับไม่มีผลตอบกลับใดๆบอกว่ารอแต่อะไรนะครับผมก็เลยว่าโอ้นะครับแบบนี้ลูกค้าก็จะเป็นยังไงครับไม่ได้บิน2 เดือนเลย นะครับ ประมาณนั้น ดังนั้นเราทุกคนก็จะได้เห็นนะครับได้เห็นเรื่องของมุมบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับต้นมะกอกฝรั่งนะครับต้นนี้มะกอกฝรั่งนะครับปลูกไว้นะครับ คิดจะปลูกอะไรก็ปลูกลงไปก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนก็ขุดเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนาที่ไว้เลี้ยงกุ้งนะครับ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงกบกันนะครับ โอเคความจริงอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บ้านพักคนสวน หลังแรกนะครับเราก็จะได้เห็นบ้านพักคนสวน หลังแรก สังเกตดูว่าน้ำทางขวาดูน้ำก่อนนะ ทางขวาจะเป็นสีขุ่นนะครับออกเหมือนน้ำเหลืองน้ำหนองเลยทีเดียวทางซ้ายนะครับเริ่มเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับคือการปรับสภาพน้ำค่อยๆปรับไปนะครับอันนี้ใช้เวลา3 เดือนแล้วนะครับแต่เพิ่งเอาน้ำลงไปนะครับอันนี้ก็ปล่อยไปเป็นยถากรรมไปตามธรรมชาติโอเคนะครับเราเรียนรู้จากการลงมือทำนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดแค่ผมอยากรู้ว่าสิ่งที่ผมทำเป็นสิ่งที่ผมทำเองประมาณนั้นนะครับ พี่ๆลุงๆป้าๆก็ตัดนะครับตัดต้นข้าวเพื่อให้มันงอกใหม่นะ ตรงนี้ก็ต้นอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ตามได้ต้นดอกรักดอกแคนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้นผงชูรสนะครับ เมื่อ 3 วันก่อนมั้งครับ บ้านหลังนี้ก็ก่อกำเนิดขึ้นนะครับ ก่อกำเนิดขึ้นให้กับตายายนะครับ ได้มาพักผ่อนในยามที่นะครับ พักผ่อนเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้านาครับ อยู่บ้านน่ะมันร้อนนะครับ อยู่นาร้อนยิ่งกว่า ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ อยู่นาอากาศดีลมโกรกนะครับ อ่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับของบ้านนะครับ คนสวนนะครับ ที่เรานะครับเอาไว้พักผ่อนหลบฝนหลบแดดนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เย็นสบายมาที่ร่มเลยนะครับ สังเกตดูว่านะครับ ทางนี้สียังเป็นแบบนี้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยปรับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ช่วงนี้ก็ถ้าว่างเว้นเมื่อไหร่ก็จะมาวางระบบน้ำนะครับ ใช้ท่อ PE นะครับ วางหรือท่ออะไรนะ ท่อ PVC ช่วยกันนะครับ เพื่อให้ฤดูแล้งเตรียมตัวรับฤดูแล้งกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ฤดูฝนก็นะครับ สบายใจมีน้ำใช้ได้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับการมาติดตามครบรอบ 3 เดือนวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ ส่วนนะครับ บ้านหลังนี้เป็นจุดเริ่มต้นของนะครับ เออ เย็นดีนะ ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน ได้นะ ได้นะ นะครับ โอเคครับ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าพวกเราออกแบบมาเพื่อที่จะเอาไว้พักผ่อนปีใหม่อะไรต่างๆนะครับ หรือใครที่จะมาเล่นเบื้องต้น จุดเริ่มต้นก็มีตรงนี้ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ออฟฟิศกลางทุ่งนาก็เริ่มต้นแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ